เออ โอ้ ดีครับ ดีเนี่ย น้ำก็ได้ จนท่วมเลยวันนี้ ทางพุ้นก็เพิ่งลงทางพุ้นแล้ว คันบ่หลกออกมันก็สิเน่านั่นแหล้ว
เน่าสิ มันแพงได๋ มันเลย
เออ มันราคาดี
2 บาท 3
เออ โอ้ ใครอยู่ทางนี้เพิ่นหลกออกทันเลย
<laughs> เขาฉลาด
มันเน่าครับเนี่ย โอ้ย ฝนตกพายุเข้า น้ำท่วมไฮ่นาเลย รถสิลงได้บ่เนี่ย รถนี่ ต้องแบกขึ้นมานี่เอาละ แบกขึ้นมาทางเอาเนี่ย
ได้อยู่ดอก ฮะ รถไถ รถไถลงได้
รถไถลงได้อยู่บ่
รถอีเต็กน้อยที่มันลงบ่ได้ เอาลงรถไถ
ย่านได้ลงไปก็สิจม ก็สิลากกันขึ้นอีกบ่เนี่ย
เอารถไถใหญ่
เออ ต้องเอารถนี่ไถแห้งๆ แล้ว ตั้งพุ้นกับเพิ่นลกไปตั้งพุ้นก็ได้
ลก นั่งลกอยู่น่ะ
เออ บ่ลกบ่ได้เลย เดี๋ยวมันเน่า โอ้ย หาแมงจีซอนไปนำพร้อมครับผม โอ้ ได้สองตัวเลย ได้แมงจีซอนนำพร้อม ฝนตก น้ำท่วมครับ โอ้ ทั้งพุ้นก็ลกกันอยู่พุ้นน่ะ โอ้ นี่มันสิไหม้เด้เนี่ย บางช่วงเนี่ย เนี่ย ครึมๆ ไหม้แล้วเนี่ย
แล้วเย็นๆ เนี่ย
เออ ครึมๆ เนี่ยสิไหม้เนี่ย
ไปไสแล้วมีเครื่องขีดเครื่องหยังนำ
สิไปพุ้น ไปอันเจเว่พุ้นละ จะไปตัดสวนหญ้าสวนทุเรียน
ไสอยู่ ไฮ่อยู่บ่อนไหน
ไฮ่อยู่พุ้นละ อยู่อันกระท่อมหมู่หนึ่งพุ้นละ แถวติดลำห้วยพุ้นละ โอ้ย เห็นทางพุ้นเพิ่นนั่งลกกันอยู่
ทางพุ้นก็ลกคือกัน
เออ โอ้ย มันกำลังเป็นราคาเนาะ น้ำก็มาท่วมอีก
ฝนบ่ทันนี่ก็บ่ได้
ฮะ
ลกอยู่ดอก
เออ
มื้ออื่นก็ว่าแต่สิ้นเดือน สิ้นเดือนจะได้บ่ฮอด
เออ ของเจ้าลกบ่ของเจ้า เออ ใครอยู่ ผู้ลกทันกับทันครับผมเนี่ย น้ำมันพายุเข้า น้ำท่วมไฮ่นาครับ โอ้ย ปลูกมันนา ปลูกมันปังฮะ น้ำท่วมไฮ่นา ผู้ลกทันก็ลกครับ เพิ่นกำลังลกกันอยู่เพิ่นน่ะ ปลูกมันปังครับ ปลูกมันไฮ่นาต่อจากเขามันก็เลยพายุมา ฝนตกห่ำติดต่อกันเป็นอาทิตย์นะครับเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นทุ่งน้ำเลยครับเนี่ย น้ำท่วมไฮ่นาครับ ไฮ่มันปัง ต้องถอน ฟ้าวถอนออกครับ เดี๋ยวมันเน่า ก็ราคาดีอยู่ครับ แต่ว่ามัน โอ้ นี่ล่ะ ชีวิตชาวไร่ชาวนาครับ